วันนี้เป็นยุคที่ เอ ไอ ไม่ใช่แค่ใช้เป็น แต่คือการประยุกต์ใช้ให้เป็นแล้ววาง workflow ที่เก้า
เราอ่ะอยากเห็นการทำงานจาก เอ ไอ ที่เป็นผลงานจริงๆเป็นชิ้นงานจริงๆ
ครับผม
โจทย์อยากจะให้พี่อ้นช่วยทำแบรนด์สินค้าขึ้นมา
ครับ
ไปจนถึงขั้นที่สามารถสร้างพรีเซนเตอร์ของแบรนด์
ครับ
แล้วให้เขาสื่อสารแบรนด์ออกมาเป็นเพลง
ด้วย เอ ไอ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เอ ไอ Good Enough เอ ไอ พอดีคำค่ะ
ครับก็สำหรับรายการของเราเนี่ยนะฮะคอนเซปต์เดิมเลยครับ เราจะเน้นนะฮะย่อยเรื่องที่ดูยากให้ทุกคนเข้าใจง่ายนะครับก็
ค่ะ
อี พี นี้คุยดีครับก้าวครับ
คือเราอ่ะอยากเห็นการทำงานจาก เอ ไอ ที่เป็นผลงานจริงๆเป็นชิ้นงานจริงๆ
ครับผม
คือก่อนหน้านี้หลาย อี พี เราก็พูดทั้งคอนเซปต์แล้วก็แนะนำ เอ ไอ แต่ละตัวมาเยอะแล้ว แต่ว่าคือ เอ ไอ มันเยอะมากใช่ไหมคะพี่อ้น
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องใช้ เอ ไอ ตัวเดียวแล้วเกิดชิ้นงานจริงๆมันสามารถใช้หลายๆตัวตามความสามารถของเขาอะมาประกอบกันเป็น
อือฮึ
workflow แล้วก็ออกมาเป็นผลงานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็คือโจทย์อยากจะให้พี่อ้นช่วยทำแบรนด์สินค้าขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ไปจนถึงขั้นที่สามารถสร้างพรีเซนเตอร์ของแบรนด์
ครับ
แล้วให้เขาสื่อสารแบรนด์ออกมาเป็นเพลงค่ะ
ด้วย เอ ไอ แบบง่ายๆ
ทั้งหมด เอ ไอใช่
นะมาดูกันจะทำได้ไหมในเวลาไม่ถึงกี่นาทีนี้นะฮะ
ค่ะ
งั้นเอาเป็นคอนเซปต์ประมาณไหนครับ
Product ที่ตอนนี้เป็นเทรนด์กำลังมาเนาะ เอาเรื่องของอาหารแมวไหมพี่อ้น
ครับ อาหารแมวโอเค
อาหารแมว แมวทั่วๆไปนี่แหละเพราะไม่มีไอเดียเลยอะ
ครับ โอเค
เออ คิดอะไรไม่ออกเลย แต่ว่าแล้วเราเป็นเจ้าของแมวอะ
อ๋อเพราะก้าวก้าวเลี้ยงแมวด้วยนี่
ใช่ เราเป็นเจ้าของแมว เราอยากแบบให้แมวของเราสุขภาพดีอ่ะคอนเซ็ปต์ประมาณนี้แล้วกันกว้างๆ
โอเค โอเค อ่ะอ่ะอ่ะงั้นพี่ขอเริ่มด้วยสไตล์คนขี้เกียจที่ work smart ไม่ใช่ work hard เนาะ
ค่ะ
ก็จริงๆเราสามารถพิมพ์คอนเซ็ปต์เมื่อกี้ใน ChatGPT ก็ได้นะฮะ
อืม
แต่วันนี้แจกเครื่องมือแรกให้ง่ายขึ้นนะครับ มันจะมี เอ ไอ ชื่อว่า Speech Note นะฮะก็คือว่า
ค่ะ
speech note dot co นะฮะ เป็น เอ ไอ ฟรีที่เราสามารถกดอัดแล้วมันสามารถจับเสียงเราถอดเป็นเทคได้เลย
อ
งั้นเดี๋ยวพี่ขออืนุญาตเล่าคอนเซ็ปต์ให้ฟังก่อน
ม
ขี้เกียจพิมพ์นะ
ค่ะ
โอเค ก็วันนี้นะครับอยากจะมาออกแบบแบรนด์อาหารน้องแมว ที่เหมาะสำหรับเจ้าของที่เป็นสาววัยรุ่นวัยทำงานที่ห่วงสุขภาพน้อง ประมาณนี้ อ่ะ โอเค พี่ copy เลยครับ แล้วก็มาดูซิว่าถ้าสั่งแค่ประมาณนี้ใน ChatGPT จริงๆเราพิมพ์เองก็ได้นะแต่ขี้เกียจเนี่ยฮะ
ค่ะ
มาครับ ดูว่า เอ ไอ จะบอกยังไงบ้างนะครับ มาแล้วฮะ เยี่ยมเลยครับ การออกแบบแบรนด์แมวที่เจาะกลุ่มสาววัยรุ่นถึงวัยทำงานที่รักสุขภาพน้องแมวมีศักยภาพสูงมาก โอ้ยเราก่อนนะฮะ กลุ่มเป้าหมายมาแล้วฮะ แกนหลักนี่ อาหารแมวสูตรพรีเมียมที่เหมือนกับดูแลลูก ด้วยความรักความใส่ใจ ด้วยส่วนผสมที่เลือกมาแล้วเพื่อสุขภาพน้องแมวฮะ จุดขายหลักนู่นนี่นั่นอ่ะ พี่ข้ามไปก่อน
ค่ะ
มีชื่อในใจไหมฮะ หรือให้มันคิดให้ดี
โอ้ไม่มีเลยให้เขาคิดให้ดีกว่า
อ่ะโอเคโอเค เหมือนเดิมฮะขี้เกียจพิมพ์ กลับมาที่ speech note บอกว่า จากคอนเซปต์แบรนด์ด้านบนอ่ะ ฉันคิดชื่อไม่ออกเลย ในฐานะคุณเป็นครีเอทีฟมืออาชีพ ช่วยคิดคอนเซปต์แบรนด์ที่ไม่น่ามีใครคิดได้ให้หน่อยได้ไหม Copy ครับ แล้วก็มาวาง นี่ฮะ ในฐานะครีเอทีฟที่รับบีบชัดเจนว่าต้องสร้างแบรนด์อาหารแมว เพื่อสาววัยทำงานที่รักสุขภาพน้องแมวราวกับลูกนะฮะ นูนู <laughs> มิว
มิ้ว
ซาน่าแคท
อ่า
โมริกิ
ค่ะ
หมอโมริป่าไม้กิคือพลังชีวิตเดี๋ยวนะ แล้วเมื่อกี้นูนูมาจากไหนวะ
พี่เลี้ยงเด็ก
อ๋อ พี่เลี้ยงเด็กมิวเออื
อ ม
อ่ะ มีที่ชอบหรือยัง คิปบิ
ลูมิแคท
ลูมิแคท
อ่าฮะอ๋อจะแบบออกแนวญี่ปุ่นหน่อย
แสงสว่างในภาษา มาโมริ
อืม
ฟิลิน
ฟิลีน
ชอบไหมครับ
ยังค่ะอยากได้แบบเติมคำว่า เมี้ยวเข้าไปได้ไหม
อยาก อ่ะ พี่พิมพ์บ้างก็ได้อ่ะ อยากให้มีคำว่า เมี้ยว
ใช่ โอเค
เดี๋ยวสิ โอ้ยได้เลยครับ <laughs> เมี้ยวโมลิ
<laughs> เมี้ยวโมริอ่าก็ดูแบบน่ารัก
เมี้ยวเม้น
เมี้ยวรักคุ
เมี้ยวละคู ลิตเติ้ลเมี้ยว เมี้ยวยูเมี้ยวยูเหรออ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะเมี้ยวยูไหม อ่าเมี้ยวยู
ฉันชอบชื่อนี้ ฉันชอบชื่อนี้ อ่ะฉันชอบชื่อนี้ ชอบชื่อนี้ มาครับ เยี่ยมมาก ชื่อเมียวอยู่ <laughs> ทีนี้ทีนี้พอสมมตินะว่าจริง ๆ แต่ว่าในการที่คนที่ดูอยู่เพื่อนๆนะฮะ ไปทำจริง ๆ เราควรจะเล่าคอนเซปต์แบรนด์ให้ชัดกว่านี้นะ อันนี้เอาแค่คอนเซปต์ง่ายๆเนาะ
ค่ะ
ทีนี้พอพี่อยากจะได้เป็นนางแบบของแบรนด์ เดี๋ยวเราจะต้องไปเข้า เอ ไอ อีกหนึ่งตัวครับ ที่ชื่อว่า Midjourney นะครับ M I D J O U R N E Y dot com นะครับ Midjourney เป็น เอ ไอ ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมในการสร้าง text to image
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งถ้าสมมุติเราบอกว่าอ่ะจริงๆ เราพิมพ์อะไรก็ได้นะ เช่นขอเป็นภาษาอังกฤษนะ เช่น Korean girl with a cat จริงๆ แค่นี้ก็ได้นะครับ เอ ไอ จะตีความโจทย์ของเราครับก้าว
ค่ะ
แล้วก็ไปสร้างรูปมาให้ประมาณสี่รูป
อืม
สี่รูป เพียงแต่ว่าพี่ว่าถ้าเป็นรูปที่มันสร้างมาอาจจะยังดูไม่ค่อยตรงโจทย์คอนเซปต์แบรนด์เท่าไหร่
ค่ะ อาจจะสั่งกว้างไปนิดนึง
กว้างไปกว้างไป กว้างไปอ่ะฉะนั้นพี่จะลองให้ ChatGPT
ค่ะ
คิด prompt Midjourney ให้
อืม
เหมือนเดิมฮะ ด้วยความขี้เกียจเราครับ จากคอนเซปต์แบรนด์ที่เล่ามาทั้งหมดด้านบน ฉันกำลังอยากสร้างรูปนางแบบพร้อมน้องแมวหนึ่งตัวที่น่ารัก
ค่ะ
ช่วยคิด Midjourney prompt ให้หน่อย Copy ครับ แล้วก็มาวางสั่งแต่ว่าจริงๆเราเอาเลยก็ได้นะ แต่พี่กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเพี้ยนนะ ตรงคำว่า Midjourney prompt พี่ขออนุญาตพิมพ์แก้นิดนึงเป็นภาษาอังกฤษนะครับ M I D J O U R N E Y prompt ให้หน่อย มาครับอ่าพี่ลืมบอกไป จริง ๆ แล้วอะอยากเพิ่ม
ค่ะ
นะอยากเพิ่มด้วย ขออนุญาตเพิ่ม ขอเป็นสไตล์รูปภาพที่ถ่ายจากช่างภาพมืออาชีพ เป็นภาพแนว Portrait Close Up ที่มีน้องผู้หญิงนางแบบกำลังยิ้มกับแมว แต่ผู้หญิงมองหน้าตรงเข้ามาที่กล้องนะ มาฮะ Copy ฮะ ว่างฮึบมาครับ คือเห็นไหมครับ เราถ้าบางทีเราคิด prompt หรือชุดคำสั่งไม่ออกครับก้าวเราสามารถให้ เอ ไอ ChatGPT คิดคอนเซปต์ให้ได้
ค่ะ
มาดูฮะ มันบอกว่าอ่า close up professional studio portrait of cute young Asian man สมมติโอเคแล้วแล้วกันนะ กดคัดลอกเลยครับ มาดูกันว่าระหว่างรูปที่เมื่อกี้พี่ brief เองนะครับ กับให้เขาเรียกว่าให้ เอ ไอ brief ให้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขอเพิ่มนะ บรรยากาศช่วงเย็นว่า golden hour ไปด้วย golden hour ช่วงยามเย็น ลองครับ นอกจากรูปนะครับ นางแบบแล้ว เรายังขาดอะไรครับก้าว
เมื่อกี้โจทย์ก็คือว่าเราต้องการสื่อสารแบรนด์ของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ text แต่เราต้องการให้สื่อสารด้วยเสียง
ครับ
ก็คือเป็นเพลง
ครับ
อ่ะได้ไหมคะพี่อ้น
เอาคนไหนก่อน คนคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่
อ่ะคนที่สาม
นี่เหรอ นี่เหรอ
ใช่
เพื่อให้มันเห็นชัดขึ้น มันจะมีปุ่มหนึ่งครับ
ค่ะ
มันสามารถเอารูปนี้ไปปรับอีกสี่แบบ ที่ใกล้เคียงพี่ขอลองกดดูนะ
อืม ค่ะ
เจอเขา Vary Subtle Storm คือมันเหมือนกับมันเหมือนหมอกกราฟิกก้าวชอบประมาณนี้แล้วอะแต่ให้ลองปรับอีกนิดหน่อยดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ให้เขาไปพัฒนาต่ออีกสี่แบบ
ค่ะ
เดี๋ยวดูซิ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะ shortcut หรือว่าย่นระยะเวลาการทำรูป
ครับ
จริงๆทำใน ChatGPT ได้
อ่า
เหมือนกัน เพียงแต่ว่าที่แนะนำเป็น Midjourney เพราะว่ามันสามารถปรับแต่งได้เยอะมากกว่า
อ่ะสองอันนี้เอาไหนหนึ่งสอง
พี่อ้นเลือกเลยค่ะ
งั้นพี่เอาอันนี้แล้วกัน อันนี้ดูหน้าตาเป็นมนุษย์หน่อย พี่ขออันนี้แต่ว่าขอซูมเอามาหน่อยครับ จะได้เอารูปไปทำเป็นร้องเพลงกันนะฮะอ่ะทีนี้ระหว่างรอ
ค่ะ
เมื่อกี้เราได้อะไรฮะ ได้ตัวรูปแล้ว
ค่ะ
ขาดเพลง
อืม
จริงๆแล้วจะมี เอ ไอ ครับในการสร้างเพลงชื่อว่า suno dot com นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าก่อนจะไปสร้างเพลง เราต้องไปสร้างเนื้อเพลงก่อน
ค่ะ
เนื้อเพลงก่อนนะ อ่ะมาเป็นพี่ขออนุญาตนะครับ ไปเอา prompt ที่พี่เคยเคยใช้เมื่อก่อน แล้วค่อนข้าง work นะฮะ กลับมาที่ห้องแชทเดิมบอกมันว่าดูนะ ให้มันวิเคราะห์ครับ ข้อมูลแบรนด์ต่อไปนี้ และสร้าง jingle แบรนด์
ค่ะ
ความยาว สามสิบถึงสี่สิบห้า วิให้หน่อย ที่สามารถติดหูทำให้กลุ่มเป้าหมายจดจำได้ ส่งมอบ สอง ส่วนคือ หนึ่ง เนื้อเพลงกับ สอง คือแนวดนตรี
ค่ะ
Enter เลยครับ เห็นปะคิดอะไรไม่ออกถามใครครับ
อืม ก็ถามมันเนี่ยแหละค่ะ
เอไอ <laughs>
อา เขาก็คิดมาให้ มีท่อน Hook
เมียวของยู
โอ๊ย น่ารักจังเลย
เฮ้ยได้นะ ตื่นมาทุกเช้า เธอก็รอ เสียงเมี้ยวเบาๆทำใจละลาย เธอคือโลกทั้งใบไม่ต้องสงสัย อยากให้สุขภาพดีทุกวันไป เมี้ยวของยูดูแลด้วยใจให้แมวสุดคิ้ว
อา ให้ ให้เพลง ให้เอไอร้องดีกว่า
อ๋อโอเคโอเค <laughs> เนื้อแบบนี้พอได้ไหมพอได้ไหม
<laughs> ได้ ได้แล้วค่ะ
อ่ะพี่ก็ copy เลยครับ
ก๊อบปี้หรือว่าลากคลุมก็ได้
ลากคุมนะ
อา
copy ครับ มา เอ ไอ ที่ชื่อว่า Suno
ค่ะ
Suno เนาะแล้วจะมีช่องวางเนื้อเพลงพี่วางเลยครับ
อืม
แต่เวลาวางมีเงื่อนไขฮะไอ้พวกคำว่าวง verse เนี่ยเอาออกนะ
Verse Hook อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันจะไปร้อง
บาง บางทีมันก็ร้อง บางทีมันก็ไม่ร้อง แล้วก็พวกอิโมจิต่าง ๆ ด้วย
อ่ะพี่ออกดีกว่าเพื่อความชัวร์นะอ่ะประมาณนี้
ก็ควรที่จะเอาออก
ทีนี้พอเรามี lyric แล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็คือเนื้อเพลงต้องต้องมาเลือกสไตล์เพลง
อืม
ซึ่งเราพิมพ์ได้เลย
ค่ะ
แต่พี่เมื่อกี้พี่ขอ เอ ไอ ไปแล้ว มันให้มาด้วยเห็นปะ
ไหนเอ่ย
นี่ฮะ แนวดนตรี
อ๋อ เป็น Indie Pop เหรอคะ J-Pop
ใช่ลองไหมลองไหม
แบบลองก็ได้ค่ะ เป็น Kawaii Vibe
Copy หมดเลย
อ๋อเราก๊อบปี้ทั้งหมดมาแบบนี้ได้เหมือนกันเหรอคะ?
ใช่ครับ ลองนะ ลองนะ
แล้วก็วางเลย
วางเลย
อา
ให้มันไปคิดเอง
ค่ะ
อ่าทีนี้ตั้งเพลงว่า
ก็เมี้ยว
เมียว
เมี้ยวของยู
เมียวอยู่
อา
M E O
W
แล้วก็ Y O U
โอเค
กด
Create
สร้างเลยครับ
โอเค อะ เดี๋ยวรอก่อน รอดูว่าเขาจะออกมาเป็นแบบไหน
ไวมาก ประมาณไม่ถึง สอง นาที
อืม
นะครับ เวลาที่เราสร้างนะครับ มันใช้มา สอง เวอร์ชัน
ค่ะ
เรามาฟังเวอร์ชันแรกกันนะครับ มาฮะ
มาแล้ว
ให้อารมณ์แบบสดใส ให้อารมณ์แบบกลมๆรักให้อารมณ์เบาสุดค่ะ ซับสิ่งแพร่น่ารักมาทิ้งขวา โบโบใจ
แอบฟังยาก
ฟังยากเอาใหม่
คักใคร
เอาใหม่
ของความฉันละปีเปียมอูอูอู
เอาใหม่ พี่ว่าพี่ขอเปลี่ยนเป็น ขอลองอีกโทนหนึ่งดู <laughs> ไม่น่า work เอาใหม่ <laughs> อ่ะพี่ขอเอา indie pop ไปนะ อ่ะโอเค
พี่อ้นเพลงมันเหมือนสไตล์เพลงมันมั่ว
โอเค อ่ะงั้นทีนี้นะพี่ขอเป็น indie pop นะฮะ Kawaii Vibe แต่พี่ขอเพิ่มเป็นคำว่านี่ครับ playful melody
อ๋อ ให้ดูแบบว่าสนุกสนาน
playful melody
นี่ค่ะ
แล้วก็ indie pop อ่ะประมาณนี้กันนะ เอาใหม่ครับ สร้างครับ <laughs> เอาจริงนะ ระหว่างอัดก็ลุ้นเหมือนกันนะครับผลผลลัพธ์เป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ คือถ้าเราไม่ชอบเราก็เจนใหม่
ใช่มันได้ฟรีวันละห้าครั้ง
ขอใหม่
ครั้งละสองเพลงครับ
มาแล้ว
ได้อยู่นะ
ตื่นมาทุกเช้าเธอก็รอ เสียงเมียวเบา
เฮ้ย
เอออันนี้น่ารัก
อันนี้โอเค
น่ารัก
เฮ้ย
ทุกคำคือรักที่อยู่ให้มี คน
เอออ่ะ
ขอลองอีกเวอร์ชันหนึ่ง
มา
เฮ้ย ได้ได้แล้วนะ ได้ยังคุยนะ
ตื่นมาทุกเช้า เธอก็รอ เสียงเมียวเบาๆทำใจละลาย
เออ
เธอคือ
เอาไหนครับ อ่ะให้ฟังท่อนฮุกก่อน
สาย
มีเสียงปรบมือด้วยนะ อ่า โอเค
อ่ะ
ดูแลด้วยใจ
ให้ทีมงานเลือก
ชอบเวอร์ชันไหนครับ <laughs> สองเหรอ
<laughs> อันไหน
เวอร์ชันสองอ่ะ
เวอร์ชันสองอ่าอ่า
อันล่าสุดนะ ทีนี้วิธีการนะครับ ก็มาที่จุดสามจุดนะฮะ เราสามารถกดดาวน์โหลดเนื้อเพลงลงได้เลยนะครับ
ค่ะ
ตัวเพลงนะฮะ อ่ะ ทีนี้กลับมาครับ เดี๋ยวเราจะมาเลือกรูปกันนะฮะ
ค่ะ
ก็เมื่อกี้ตอนที่เราเลือกรูปนี้เราให้มันถอยกล้องมาเนาะ มีรูปนี้พอใช้ได้
อืม
นะ มีมีอันนี้พอใช้ได้ อันนี้ดีกว่านะ มีนิดหนึ่ง อันนี้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
อ่ะ พี่กดดาวน์โหลดลงเครื่อง
อืม
ฉันตอนนี้เรามีอะไรบ้างครับ มีรูปหนึ่งรูปกับมีไฟล์เสียง
ค่ะ
เราจะเข้าไปที่แอปตัวสุดท้ายที่ชื่อว่า Hedra
อืม
Hedra วันนี้กี่ตัวเนี่ยฮะ Hedra ฮะ .com เป็น เอ ไอ หนึ่งตัวที่น่าสนใจ เราสามารถใส่รูปนิ่งและไฟล์เพลงเข้าไปให้น้อง lip sync ได้เลย เข้ามาครับ กด try now นะฮะ ด้านล่างครับ พี่ก็จะ start frame คืออัปโหลดรูปหนึ่งรูปเข้าไปขนาดขอเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนเพลงใส่เข้าไป อัปโหลด audio ครับ โอเค เดี๋ยวเขาลอง test ฟังก่อน อ่ะโอเค กด add audio แค่นี้ฮะ แล้วเราอยาก prompt ให้ทำไงดีครับ ยิ้มไหม
ให้เขาแบบร่าเริงสดใส
โอเค ก็ cheerful เหรอ smile
Smile
อ่า
and happy อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
อ่า and happy แล้วก็ comma sing a song แล้วก็ comma ด้วย play with a cat
อืม
ลองนะนะ with โอเค อ่ะ smile and happy sing a song play with a cat
ค่ะ
ซึ่งความละเอียดก็ได้ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะฮะ เอาแค่นี้ก่อน กดสร้างเลย แล้วก็ต้องรอฮะ อันนี้จะรอประมาณสัก สามถึงห้า นาที
อ๋อ ตอนแรกตกใจคิดว่า สาม ชั่วโมง
ไม่ใช่ สามวันรอเล่นนะครับ
<laughs> คือปกติอะเวลาที่เราสร้างพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ใช่ไหมคะ ถ้าจะให้แบบนางแบบมาร้องเพลงก็คือเราก็ต้องอัดคลิปวิดีโอเขาไง แต่อันนี้ก็คือเผื่อแบบกรณีที่อยู่ดีๆมีแคมเปญเกิดใหม่
ใช่
หรือว่าอยากจะเปลี่ยนเพลงใหม่ แต่แบบเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอนางแบบไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ฮะ
ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกัน
ได้ระหว่างรอมาทวนกันดีกว่า
อืม ค่ะ
เราเริ่มต้นยังไงนะ เริ่มจากการใช้ เอ ไอ ชื่อ Speech Note ในการอัดเสียงถ้าเราไม่อยากที่จะจะพิมพ์เอง
ค่ะ จริงๆอ่ะ Speed Note เหมาะกับที่เรานั่งคุยกันเป็นระยะเวลาแบบประมาณหนึ่งไหมคะ
สั้นๆ ใช่แบบหรือเวลาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ
อ่าก็ก็ให้เขาถอดมาแล้วก็โยนปึ้งทีเดียว
ใช่
อืม อันนี้แค่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูมันก็เลยเป็นประโยค by ประโยค
ครับแล้วเราก็โยนเข้า
นะคะ
ChatGPT
ค่ะ
ในการวิเคราะห์เหมือนการพิมพ์แหละ สร้างแบรนด์ขึ้นมา ถูกไหมฮะก็ได้คอนเซปต์แบรนด์ แล้วเราก็ขอเป็น Midjourney Prompt prompt ในการสร้างรูป
ค่ะ อืม แต่อย่างที่บอกค่ะ การคุยกับ ChatGPT จะให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีคือต้องคุยแบบลงลึกไปเรื่อยๆ แต่อันเนี้ยคือเราทำให้ดูในช่วงเวลาแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
อ่า แต่ถ้าอยากได้แม่นๆ ก็ต้องอาจจะแบบมี discuss กับมันชอบอันไหนไม่ชอบอันไหนก็บอกกับ ChatGPT นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็เอารูปเอาคอนเซปต์แบรนด์
ค่ะ
ที่ได้ได้ได้ prompt Midjourney ไปสร้างรูปนางแบบกัน
ค่ะ
แล้วเราก็มาขอเป็นเพลง jingle ของแบรนด์ ให้เจ้าห้องแชทเดิม
อืม ค่ะ
ChatGPT ช่วยคิดให้
ค่ะ
แล้วเข้า Suno
อืม
แค่นี้ครับ
จริงๆ Suno มันจะมีปุ่มที่สามารถสร้างเพลงเองได้เหมือนกัน
อ๋อ
ก็คือ generate เนื้อเพลงให้ได้เลย
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเราอะถนัดแบบนี้มากกว่า คือไปขอเนื้อเพลงจาก ChatGPT เพราะอะไร เพราะอย่าลืมว่าเราคุยกับห้องแชทเดิมที่เขารู้จักแบรนด์เราอยู่แล้ว
ครับ
ก็คุยต่อยอดได้อืม
ครับระหว่างรอก้าวเมื่อกี้ก้าวบอกว่าจริง ๆ แล้ว รูปเราสามารถสร้างใน ChatGPT ได้ใช่ปะ
ใช่
งั้นพี่ขอลองครับ พี่ขอไปเอา prompt เดิมเนี่ย
ค่ะ
ขอลองไปสั่งใน ChatGPT ห้องหนึ่งแล้วกัน
อืม
อยากรู้ว่า เอ๊ะ ถ้ารูปที่สร้างจาก Midjourney นะฮะ
ค่ะ
แล้วสร้างจาก ChatGPT จะเหมือนกันไหม ลองดูครับ ซึ่งอันนี้เป็นโมเดลใหม่ที่เพิ่งมาฮะ
ค่ะ
มันชื่อว่า Image Generation
ใช่ ก็มีความสามารถที่ที่ดีขึ้นเยอะเลยค่ะก่อนหน้านี้จะเป็น
ใช่ครับ
DALL-E
ใช่
ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยคือพอเขามีโมเดลใหม่ขึ้นมา มันจะอาจจะ gen รูปอะช้านิดหน่อย แต่ว่าผลลัพธ์อะดีขึ้น
สมจริงมากขึ้น อ่ะดูดูดูเฮ้ย
นี่มีน้องแมวไหม
เฮ้ย ได้อยู่นะ คนนี้คนนี้ได้อยู่นะ
เออ มีน้องแมวมาด้วย
มีมาด้วยนะฮะ เห็นไหมก็คือถือว่าใช้ได้นะ
ค่ะ
ใช้ได้คือมันยังดูออกเป็น เอ ไอ แหละ แต่ว่ามันดีกว่าเดิมเยอะมาก
ใช่
ไวขึ้นด้วย แล้วก็หรือบอกว่าสมมติอ่ะสมมติได้รูปมาแล้ว บอกว่าขอเป็นช่วยทำเป็นโปสเตอร์ขายอาหารแมวที่ชื่อว่าเมียวอยู่
อ่า
เอ้ยครับ เนาะก็
ก็สั่งให้เขาทำต่อได้เลย เขาก็จะพยายามไปคิด แล้วก็คิด text หรือคำในโปสเตอร์นั้นมาให้
อ๋อนี่ไง นี่ไงมันคิดคำในโปสเตอร์มาให้ก่อน
อ่า
เฮ้ย ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติด้วย โอเค อ่ะตามนี้เลย
นี่แล้ว
ตามนี้เลย
เขาก็จะถามว่าแบบนี้โอเคไหมสิ่งที่ฉันคิดมาให้
โอเค โอเค แค่นี้เลยครับ
อ่า
ระหว่างรอ
ค่ะ
ขอย้อนไปดูซิว่ามายัง
อ่า
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ละ
โอเค รอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บนึงนะครับ
แต่จริงๆ เล่าสั้นๆแล้วกันว่ามันจะมีตัว
ครับ
เอ ไอ ตัวหนึ่งที่คล้ายๆกับ Hedra แล้วก็
ชื่อว่า
ถูกพูดถึงกันก่อนหน้านี้ก็คือ HeyGen
HeyGen H E Y G E N ครับ
G E N ใช่ HeyGen ทำในลักษณะนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่ามีข้อจำกัดอยู่ก็คือไม่สามารถใส่ voice เข้าไปที่เป็นเสียงภาษาไทยได้
อ่า ใช่คือเอ่อข้อจำกัดก็คือว่าใส่
ค่ะ
voice ภาษาไทยไม่ได้ มันยัง
อืม
ขยับปากมันยังไม่ค่อยเนียนเนาะ
ใช่ ยังไม่ค่อยเป็นเดียน ถ้าความชอบส่วนตัวเราว่าตัว Hedra work กว่า
ครับ
ค่ะ
เก้า
อุ้ยน่ารักจังเลย
ดูดิมันทำโลโก้มาด้วยอ่ะ
<laughs>
เมียวยู
คิดคอนเซปต์คิด tagline
แล้วตรงตัว Y มีรูปหนวดแมวด้วยอ่ะ
อ่า เอาไปใช้งานได้นะเนี่ย
ได้เลยเนี่ย ได้เลยนะพี่พี่ว่าได้เลยนะ
อ่า นับวันมันยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ
มากมากสังเกตเห็นป่ะ รูปมีเฮ้ย
เฮ้ย มีช่องทาง
order now get a free gift เบอร์เว็บ เมียวยูแคท ดอท คอม
นี่เขามีตรง call to action ให้ด้วย
เห็นโลโก้ Shopee Lazada หรือเปล่า
<laughs> ไปดึงมา
ข้างล่างเมียวยู Official โหดมาก เฮ้ย น่าสนใจ โอเคไหม
ค่ะ
อันนี้ก็อัปเดตเพิ่ม เอาละครับ ในที่สุดก็ได้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอประมาณสัก ห้า นาทีโดยประมาณ
ค่ะ
มาดูกันครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้
ว้าวว้าวว้าว
โอ้
ว้าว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 
แมวนี้ใช้ได้ไหมก้าว
เฮ้ยแวแมว
ว้าวว้าว
ดูโอเคค่ะ แม้ว่าน้องจะดูไม่ enjoy เท่าไหร่
<laughs>
ตื่นมาทุกเช้า เธอก็รอ
เฮ้ย ปากก็ตรงอยู่นะ
เสียงเมียวเบาๆทำใจละลาย
เออ
เฮ้ยแมวขยับด้วยอ่ะ
เฮ้ยน่าร
โลกัทั้งใบไม่ต้องสงสัย
ก
อยากให้สุขภาพดีทุกวันไป มียาว
แมวพยายามหนี
เอาของอยู่ดูแลด้วยใจให้แมวสุด
ปากเป๊ะมาก
ใช่
cute มียาวยาวอยู่ของอยู่ทุกคำคือรักที่อยู่ให้เมียอยู่
นี่คือผลลัพธ์ใช้เวลาแป๊บเดียวกับ เอ ไอ ไม่กี่ตัวครับ
บางทีมันอาจจะไม่ใช่ draft สุดท้าย แต่ว่าสามารถแบบเอามาเป็นเหมือน mock up ไปลองเสนอเอ่อทางเจ้านายเราดูว่าแบบเอ้ยแบบนี้โอเคไหมสไตล์แบบนี้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ก็ทำให้เราแบบทำงานได้ได้ไวแล้วก็ง่ายขึ้นด้วยอืมประหยัดเวลามาก
ครับก็ก็หวังว่าเนาะ
ค่ะ
เอ่อ อี พี นี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไปปรับใช้กันนะ อย่าลืมนะ ผมว่าวันนี้เป็นยุคที่ เอ ไอ ไม่ใช่แค่ใช้เป็น
ค่ะ
แต่คือการประยุกต์ใช้ให้เป็นแล้ววาง workflow ที่ก้าวบอกนะครับ
ค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ คือถ้าเราจับแก่นไม่ได้ว่า เอ๊ะ จะต้องใช้ตัวไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันก็อาจจะแบบใช้ไปแล้วมันจะสูญเปล่าได้ เพราะฉะนั้นคือพยายามให้เข้าใจ concept แล้วก็วาง workflow ว่างานไหนเหมาะกับตัวไหน อันนี้จะดีที่สุดนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับ อี พี นี้นี่ได้ชิ้นงานแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ก็ครบถ้วนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอ ไอ Good Enough เอ ไอ พอดีคำให้กับเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ